เกษตรทำง่ายเพราะว่าให้แต่มีระบบน้ำ ทำเกษตรอันดับแรกคือต้องมีระบบน้ำระบบน้ำเหมือนเขาว่าอะไรทำเกษตรต้องมีน้ำน้ำกับใจต้องมาก่อน
ครับ
น้ำแล้วก็ใจใจต้องสู้
ครับ ถ้าใจไม่ทู่ก็จบเลย
ถ้า ครับผม
ครับแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้ทำอะไรครับผม
ปลูกมันสำปะหลังครับคือว่าปลูกมันสำปะหลังคือว่าเราปลูกทุกปีอย่างเงี้ย ไอ้ปลูกไม้ผลไปอะไรเราปลูกแล้วปลูกเลยครับมันปลูกครั้งเดียวคือจบ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวสวนผลไม้ครับผมนี่ตามป้ายเลยครับผมไร่ผลไม้มโนรสปาร์คยิมนะครับนี่ครับผมอยู่ที่อำเภอสังขะเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมมาพบกับเจ้าของนะครับผมนี่อยู่นี่เลยครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนะครับชื่ออะไรครับผม
ครับผมชื่อบุญเยี่ยมมโนรสครับ
นี่ผมว่าหลายคนน่าจะเคยรู้จักกับที่อาจารย์ประกรณ์เคยมาถ่ายที่นี่เนาะ
ครับผม
นี่ครับ
หลายช่องเหลือเกินครับ
นี่พิกัดตอนนี้อยู่บ้านอะไรครับผม
บ้านอาวอกครับ
ครับตำบล
ตำบลขอนแตกอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ครับ
นี่นะครับผมสวนที่นี่ปลูกบนพื้นที่ทั้งหมดประมาณกี่ไร่ครับ
3 ไร่กว่าครับ
3 ไร่มีปลูกอะไรบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อยครับผมี
ครับผม ม พวกไอ้มะม่วงลิ้นจี่เงาะลำไยส้มโอมังคุด
โอ้
หลายอย่างเหลือเกินครับ
หลายอย่างเลยพูดไปก็ <laughs> ไม่หมดทุกอย่างต้องมาเดินดูครับครับผม
<laughs> ครับ ครับผม
พื้นที่ตรงนี้นะครับก่อนที่จะมาปลูกผลไม้นะครับแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้ทำอะไรครับผม
ปลูกมันสำปะหลังครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
มันสำปะหลังแล้วทำไมมีแนวคิดมาปลูกผลไม้พวกนี้ครับ
คือว่าปลูกมันสำปะหลังคือว่าเราปลูกทุกปีอย่างเงี้ย ไอ้ปลูกไม้ผลไปอะไรเราปลูกไอ้ปลูกแล้วปลูกแล้วปลูกเลยครับ มันปลูกครั้งเดียวคือจบ
ดูครับผลไม้ตอนนี้ กำลังโตนะครับผมตอนนี้ประมาณกี่ปีตอนนี้ฮะ
ไอ้นี่2 ปีครับ
2 ปีครับโอ้ถุงท่วมหัวเลยครับ2 ปีครับ นี่นะครับดูครับ
อันนี้ลิ้นจีครับ
อันนี้ก็จะเป็นต้นอะไรครับผม ลิ้นจี
ครับลิ้นจี
ลิ้นจีนี่กี่ปีครับ
อันนี้2 ปีเหมือนกันครับ
โอ้ดู2 ปีงามครับสูงเท่าคนเลยครับ
<laughs>
ตอนนี้ผมอยู่ช่วงเดือนเมษายนนะครับเป็นช่วงที่ร้อนมากนะครับเราเห็นว่าต้นไม้ที่นี่ครับสดชื่นนะครับไม่เหี่ยวเลยครับท่านผู้ชมครับดูครับผม ช่วงนี้หน้าแล้งมีวิธีการให้น้ำยังไงครับ
อันนี้ ไอ้วางท่อสปริงเกอร์เป็นจุดเป็นจุดครับประมาณ 3-4 วันเราวางท่อ เป็นจุดเป็นจุด ครับอันนี้ก็ทุเรียนครับ
นี่ทุเรียนครับผมทุเรียนมีกี่ต้นครับ
มี10 ต้นครับ
โอ้10 ต้น
เหลือแค่3 ต้น <laughs> ครับผม
อ๋อเหลือ3 นี่ครับผมกำลังแตกใบอ่อนแล้วครับทุเรียนครับ
ครับผม
ทั้งหมดมีเยอะไหมครับไม้ผลที่ปลูกที่นี่ครับ
เยอะมากเลยครับไอ้มะพร้าวน้ำหอมจะเยอะ แล้วก็
อ๋อ
มะม่วงเกือบทุกสายพันธุ์แล้วก็ลิ้นจี่เยอะ
ครับนี่ดูชมพู่ครับติดผล นะครับ นี่ดูกลางชิมนะครับผมรสชาติเป็นไงบ้างครับ
กรอบ
กรอบๆนะครับผมนี่ดูติด นะครับ ปลูกแบบธรรมชาติเลยครับท่านผู้ชมครับสำคัญคือช่วงนี้หน้าร้อนคือมีการทำอะไรครับผมที่เห็น
เอาฟางคลุมครับไอ้ช่วย อย่าให้อะไรนะดินมันแห้งเกินครับใช่ครับ ฟางที่เราอัด ในนาข้าวเราละเสร็จจากนาข้าวครับ
ครับผมเนี่ยนี่คือจะทำให้ดิน มันมีความสมบูรณ์เนาะ
ครับมีความสมบูรณ์
เราดูไปแล้วก็ผมดูไปแล้วก็ต้นมันก็สดชื่นมากไม่เหี่ยวนะครับผม
อันนี้ก็มะม่วงจักรพรรดิ เก็บไปหลายรุ่นแล้วครับ
ครับผม นี่ตอนนี้ก็จะเป็นคลองไส้ไก่เนาะ
ครับผม
แต่ช่วงนี้คือน้ำยังไม่มีเนาะเป็นหน้าแล้งนะครับ
ครับผม ดึงใส่พืชอย่างเดียว <laughs> ยังไม่ปล่อยลงคลอง
ครับผม มาดูระบบน้ำ ตอนนี้จะใช้เป็นระบบน้ำตัวไหนครับ
ระบบน้ำไอโซลาร์เซลล์ครับ
โซลาร์เซลล์นะครับ นี่นะครับผม น้ำคือเป็นปัจจัยที่สำคัญเลยเนาะในการทำเกษตร
ครับผม
นะครับ นี่ก็เป็นแบบ2แผงนะครับท่านผู้ชมนะครับไปดูครับไปดูสปริงเกอร์นะครับ เนี่ยผมเห็นสปริงเกอร์แล้วน่าสนใจมากครับ มาดูฝั่งนี้ครับผม
ส่งได้5 เมตรถึง6 เมตร
ส่งได้ 5-6 เมตรครับสปริงเกอร์ตัวนี้ครับผม
ครับผม
นี่ดูครับ
หมุน360 องศา
360 องศา
ครับ
ตัวนี้ submerse ขนาด1 นิ้วใช้สปริงเกอร์ได้กี่หัวครับ
ครับผม 5 หัวครับ
5 หัวเลย
แต่ว่าจุดนี้เจาะไอโดนตาน้ำครับน้ำอยู่ประมาณสัก5
ครับ
เมตร ครับ
เนี่ยมาดูฝั่งนี้ก็จะมีมะพร้าวนะเป็นมะพร้าวอะไรครับผมที่เห็นครับ
มะพร้าวน้ำหอมพันเตี้ยครับ
อินทผลัมก็มีนน
มีอันนี้ครับ
ครับแล้วก็มีขนุน มีมากมายเลยครับท่านผู้ชมครับนี่ ปลูกช่วงแรกเป็นไงบ้างครับต้นไม้คือมันโตสวยงามไหมครับ
สวยงามครับ ปลูกง่ายครับต้นไม้
ก็แปลว่าดินพื้นที่ตรงนี้มันดีเลยใช่ไหมครับ
ครับดินปรับสภาพดีแล้วคือว่าเราไม่เคยใช้สารเคมี
อ๋อ ครับผม เริ่มแรกนี่คือทำไงครับปลูกอะไรก่อนครับ
ต้อง ปลูกกล้วยครับ
อ๋อปลูกกล้วย
ครับผม
นี่ครับทำไมจึงเริ่มปลูกกล้วยก่อนอันดับแรกเลยครับ
ปลูกกล้วยคือว่าไอ้ตั้งแต่เริ่มปลูกนะตั้งแต่ดินมันเป็นดินเสื่อมคุณภาพใช่ไหมเราต้องปลูกกล้วยไอ้บำรุงดินก่อน คือว่าเราเคยใช้สารเคมีไอ้ใช้หญ้าฆ่าหญ้าพวกเนี้ย
ครับ
ต้องปลูกกล้วยแล้วก็ สักปีกว่าเราก็หันมาปลูกพืชอย่างเงี้ยลงพวกไม้ผลมะม่วงลิ้นจี่พวกเงาะ
อืม
พวกลำไยพวกเนี้ย
ครับผม
ครับ
โอ้ดูครับต้นไม้สวยงามท่านผู้ชมครับ นี่ครับผมก่อนที่จะมาทำสวนเกษตรนี่คือแต่ก่อนทำงานอะไรครับผม
ทำงานโรงงานครับอยู่
โรงงาน ทำอยู่กี่ปีครับ
ทำอยู่ประมาณ7 ปีครับอยู่จังหวัดระยอง
7 ปี โอ้ครับแล้วทำไมมีแนวคิดมาทำเกษตรครับ
ไอ้พ่อแม่ก็แก่ชราด้วยนะแต่ก็เราก็อยากมากลับมาอยู่บ้าน
อื ม
ไอ้เก็บ เงินทุนเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
ครับ
มีงบประมาณส่วนตัวน้อยๆก็มาทำปลูกกล้วยปลูกอะไรแล้วก็มาปลูกพืชปลูกอะไรแหละครับ
อืม นี่ครับ ดูครับพื้นที่3 ไร่ก็ถึงประมาณแค่ตรงนี้ครับผม นี่ สวยงามครับ ตอนนี้ที่สร้างรายได้นะครับณตั้งแต่ทำมาถึงตอนนี้มีตัวไหนที่สามารถทำรายได้ขายได้บ้างครับผลผลิตตอนนี้ครับ
ผลผลิตตอนนี้ก็มีไอ้มะนาวฝรั่งมะม่วงครับ
อืม นี่ครับเพราะว่า
แต่ก่อนก็ขายกล้วยแหละกล้วยมันเริ่มจางหมดแล้ว
ครับ นี่ครับดูครับอีกอนาคตข้างหน้าอีกไม่กี่ปีครับเราจะเห็นความสวยงามตอนนี้ผลผลิตน่าจะเยอะเลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
บนพื้นที่3 ไร่นะครับเขียวชอุ่มนะครับเราจะเห็นนะครับ ที่อื่นข้างๆนะครับจะเป็นแห้งแล้งนะครับผมมาดูพื้นที่ตรงนี้คือชุ่มชื้นเลยครับท่านผู้ชม นะครับ ตอนนี้นอกจากทำสวนทำอาชีพอะไรบ้างครับ
ก็เลี้ยงวัวเลี้ยงหมู ครับช่วงนี้ก็ไม่ได้กรีดยางครับ
อ๋อมีสวนยางด้วย
ครับสวนยางหลายแปลง
ครับผม เป็นไงบ้างครับเข้าสู่วงการเกษตรแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
โอ้ชอบมากเลยครับ
อืม
ไม่อยากจะไปไหนเลยวันๆตื่นเช้ามาก็อยู่แต่ในนี้แหล้วครับ
อืม
ขยายกำลังขยายอีกแปลงหนึ่งแล้วครับ
โอ้
ครับมีสองแปลง
กำลังขยายเพิ่มนะครับผม
ครับผม
มาแล้วคิดว่าเราเดินทางมาถูกเนาะทางเกษตร
ถูกทางแล้วครับ
ถูกทางแล้ว
ถูกทางแล้ว
นี่ครับผม นี่ดูครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ค่อยดูมุมสูงครับผมภาพจะสวยงามแค่ไหนครับจะเห็นความแตกต่างระหว่างพื้นที่ข้างๆนะครับผมกับพื้นที่ตรงนี้นะครับ แล้วอย่างที่เรามาทำนะครับคือเรามีการไปศึกษาเรียนรู้จากสวนที่ไหนบ้างไหมครับ
ก็ไปดูหลายพื้นที่เหมือนกันนะแถวจังหวัดปราจีนบ้างแล้วก็เขตในอำเภอสังขะที่ว่าเขาทำก่อนๆแถวไอ้บางทีก็ไปแถวบัวเชษแถว ตำบลอื่นเหมือนกันครับที่ว่าเขาปลูกกล้วยปลูกอะไรแล้วก็
อืม
ปลูกพืชอย่างเงี้ย ก็หันมาแบบไอ้ศึกษาทดลองดูเองบ้างอย่างเงี้ยลงมือทำครับผม
ครับ สำหรับการใส่ฟางนะครับผมการใส่ฟางนี่คือจะห่ม
ห่มคลุมหน้าดินให้ชุ่มชื้น
กี่ ครับผมทุกปีไหมครับ
บางปีก็ใส่บางปีก็ไม่ใส่ครับแต่ปีนี้ใส่
อืม
เพราะว่าดูตั้งแต่ไอ้ปลายตุลาฝนมันทิ้งช่วงเลยต้องใส่ปีนี้
ครับผม
ฝนไม่ตกเลยครับตั้งแต่ปลายตุลาถึงไอ้เนี่ย ถึงเมษาเนี่ยยังไม่โดนฝนเลยครับจุดนี้
เนี่ย ครับผมว่าการใส่ฟางมีเทคนิคนะอันนี้มีเทคนิคยังไงบ้างครับคือบางคนก็ใส่เต็มหมดเลยนะครับอันนี้มีเทคนิคการใส่ฟางยังไงบ้างครับ
ใส่ต้องให้ห่างหน่อยจากห่างจากคนหน่อยประมาณสัก20-30 เซน ครับบางคนใส่แบบมิดเลยแบบนี้
อืม
พืชมันหายใจไม่ออกครับมันจะโตช้า
อืมอ๋อมันโตช้าใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่ครับ
เหมือนกับเราใส่ปุ๋ยคอกเหมือนกันให้ห่างหน่อยจากต้นประมาณสัก50 เซน
ครับ
หรือหนึ่งศอกประมาณนั้น50 เซนครับ
อืมนี่ครับ
ไม่ต้องใส่ติดโคนถ้าใส่ติดโคนมันเป็นเชื้อรา
อืม
ครับผม
นี่อันนี้คือเป็นเกร็ดความรู้นะครับที่เราต้องศึกษาด้วยเนาะ
ครับผม
นี่ต้นเงาะนะครับท่านผู้ชมนี่เงาะก็กำลังแตกใบอ่อนแล้วครับ
ครับ
กำลังแตกใบอ่อนนะครับผม มีหลากหลายเลยครับต้นสะเดาก็มีนะครับผม
สะเดาทวายครับ ถ้าหน้าฝนมันจะสวยนิดหน่อยครับ <laughs> ไอ้ฝนตกมาสักสองลูกก็พอดูได้อยู่ แต่นี้ไอ้หน้าแล้งแล้งจัดยังไม่โดนฝนเลยครับปีนี้ปี 67
ยังออกแล้วคือยังไม่โดนฝนเนาะหลายที่ที่ฝนตกนะครับแต่ตรงนี้คือยังไม่โดนเลยเนาะ
ครับผม ยังเลยครับ
อันนี้ขนาดไม่โดนฝนยังสวยขนาดนี้นะครับถ้าเจอฝนนะสวยนะครับ
ครับ
ต้นไม้สดชื่นน่าดูครับ
ฝั่งนี้ก็ปลูกใหม่เหมือนกันเพิ่งเอากล้วยออกเมื่อปีที่แล้วครับ
ครับ
มีขนุนทองประเสริฐแดงสุริยาจำปาดะ ครับหลายอย่าง
มีหลากหลายเลยนะครับ
ครับ
ก็ผมคิดว่าอีกประมาณ30ปีข้างหน้านะครับตอนนี้ก็จะเป็นแหล่งที่ทำต้นพันธุ์ได้เหมือนกันนะครับ ทำต้นพันธุ์ขายนะครับ การโฮมฟาร์มก็จะมีข้อดีหลากหลายเลยนะครับทำให้ดินดีปรับปรุงดินนะครับต้นไม้สมบูรณ์ดีครับไม่แห้งนะครับชุ่มชื้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ครับ ฝรั่ง
มีฝรั่งก็มีหลายรุ่นครับมี8
ก็มีนะครับ
เดือน2 ปีบ้างมีปีกว่าอย่างเงี้ยปลูกสลับกันไป
ฝรั่งนี่เป็นฝรั่งพันธุ์อะไรครับผม
พันธุ์กิมจูครับ
กิมจู้นะครับ
ครับ อันนี้เก็บไปหลายรุ่นแล้วนะครับกำลัง แตกออกใหม่
ออกดอกอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็ติดผล อีกรุ่นหนึ่งนะครับ นี่ พื้นที่ตรงนี้เวลาช่วงหน้าฝนนะครับน้ำท่วมไหมครับ
ไม่ท่วมครับ
แปลว่าเป็นที่สูงใช่ไหม
ที่สูงครับ
เนี่ยความสุขของการทำเกษตรครับผม
ไอ้นี้ก็มะนาวมี7-8 ต้นก็พอได้ขายตลอด <laughs> ไม่พอกันเลยครับมะนาว <laughs> ลูกค้าต้องการมากวันๆถามหาแต่มะนาว
ช่วงนี้มะนาวแพงนะท่านผู้ชมครับ
แพงครับแพง
มะนาวแพงลูก15-20 บาทนะครับ ใครมีมะนาวขายได้ช่วงนี้รวยเลยครับท่านผู้ชมนะครับแต่มันร้อนเนาะมันร้อนมันก็
ครับ เก็บไปหมดแล้ว
ดูแลยากเหมือนกันมันร้อนนะครับ
ไอ้นี่ก็ส้มสายน้ำผึ้งก็พอได้กินอยู่2 ต้นครับ เก็บไปหมดแล้ว
ติดผลแล้วใช่ไหมครับ
ติดผลแล้วครับ
โอ้รสชาติเป็นไงบ้างครับ
ส้ม รสชาติหวานเหมือนไอ้ตามท้องตลาดเราเลยครับ ส้มมี2 ต้น
นี่2ต้นนะครับ คือมีหลากหลายเนาะอย่างละนิดอย่างละหน่อยเลยครับ
ครับผมเราไม่ทำเชิงเดียวไงแบบไอ้ไม่ใช่ปลูกมะพร้าวก็แต่มะพร้าวลิ้นจี
มี
ลิ้นจีต้อง ปลูกไอ้ผสมผสานกันไปครับ มีมะม่วงลิ้นจีเงาะลำไยขนุนส้มโอ
ครับ มีทุกอย่างเลยครับท่านผู้ชม ฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้วยเยอะหน่อยเนาะฝั่งนี้
ครับ อันนี้
มันไม่ใช่กล้วย <laughs> ฝั่งนี้เป็นมะพร้าว
มะพร้าวเยอะครับมีครับมีไอเนี่ยเข้า2
นะครับ มะพร้าวเยอะเลยครับ
ปีเนี่ยพฤษภานี่ก็2 ปี
โอ้ดู 2 ปี2 ปีสมบูรณ์มากเลยครับ
ครับ
ดูครับ2 ปีสมบูรณ์นะครับผม
ฝั่งนี้ก็มะนาวแป้นหอม ขายตลอดทั้งปี
นี่ดูมะพร้าวผมว่ามะพร้าวนี่น่าจะติดลูกก่อนเขาหรือเปล่าครับ
ต้องรอดูปีหน้าครับปี
มันอยู่ข้างหน้าเขานะครับอยู่ข้างหน้าเขาสมบูรณ์กว่านะครับ
ครับ
ข้างหน้าก็จะมีข่านะครับ
ขาเหลืองครับ
ข่าเหลืองนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่ขนาดทางเข้าครับ
ไอ้นี่ก็ขายดีเหมือนกันไอ้ขาเหลือง <laughs> แม่คงแม่ค้าในตลาดสังขะเราถามหา บางทีมีงานแต่งมีอะไรก็เขาสั่งตลอด ขาเหลือง
ข่าเหลืองครับผม
ครับ
มะม่วงครับผมมะม่วงกำลังติดผลนะครับ ลูกใหญ่เลยครับท่านผู้ชมนะครับนี่
แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้นโอ้ แก้วขมิ้นนะครับผม นี่ครับเอามาให้ดูแนวทางครับสำหรับการทำเกษตรนะครับผม กว่าจะได้ขนาดนี้ก็ต้องสู้นะครับต้องพยายามเหมือนกันเนาะ
ครับไอ้ทำปีละ ทีละนิดละหน่อยไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เต็มแล้วครับเราไม่ทำแบบไอ้บูมทีเดียวเลยไม่ได้
ครับผม มีท้อไหมครับในการทำเกษตรครับมีท้อไหม
ไม่ท้อครับ
ไม่ท้อเลย
ครับ ปลูกง่ายครับเกษตรทำง่ายผมว่าให้แต่มีระบบน้ำ ทำเกษตรอันดับแรกคือต้องมีระบบน้ำระบบน้ำเหมือนเขาว่าอะไรทำเกษตรต้องมีน้ำน้ำกับใจต้องมาก่อน
ครับ
น้ำแล้วก็ใจใจต้องสู้
ครับ ถ้าใจไม่ทู่ก็จบเลย
ถ้า ครับผม
นี่ครับตอนนี้คือสู้มาตั้งหลายปีก็ที่เราเห็นผลผลิตที่สวยงามนะครับผมตอนนี้ครับ
ครับผม 2 ปี2 ปีกว่าละ
ในช่วงที่เราทำนะครับมีคนมาศึกษาเรียนรู้เยอะไหมครับ
ครับไอ้ช่วงนี้มีไอ้คณะคุณครูอะไรที่ว่าใกล้จะเกษียณอายุ 50 กว่า
ครับ
มาศึกษาดูเหมือนกันครับมาขอความรู้
ครับ
เกี่ยวกับการปลูกไอ้พืชพวกไม้ยืนต้นพวกนี้พวกลิ้นจี่มะพร้าวน้ำหอมพวกนี้มะม่วง มาเสาร์อาทิตย์เยอะๆครับ
ครับผมสำหรับใครที่สนใจคือสามารถมาชมได้ไหมครับผม
มาได้ครับยังไงก็ติด
ครับขอช่องทางการติดต่อหนะครับผม
เบอร์โทร 0871075792 ครับ
ครับผมแล้วก็ Facebook สวนครับ
ไร่ผลไม้มโนรสปาร์คยิมครับ
ครับผมพิมพ์ตามชื่อข้างหลังเลยเนาะ
ครับผม
นี่ครับสามารถที่จะมาชมได้ครับผม นี่เรามาดูตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งสระที่ไว้เก็บน้ำเนาะ
ครับผม
นี่ครับอันนี้เลี้ยงปลาด้วยไหมครับ
เลี้ยงครับ ปลา
แหล่งน้ำ
บางทีก็ไอ้มีคุณครูมีลูกค้าในหมู่บ้านก็2 โล 3 โลครับปลาดุก
นี่ครับสร้างรายได้ได้ตลอดหลากหลายเลยครับท่านผู้ชมครับ ยังไงก็ฝากสวนที่นี่ไว้ด้วยครับผม สุดท้ายอยากให้ฝากนะครับสำหรับใครที่สนใจมาทำเกษตรอยากให้ในคำแนะนำนะครับว่าจะเริ่มต้นยังไงบ้างครับผม
ครับไอ้จุดเริ่มต้นเราก็ต้องแบบดูแนวทางดีๆครับการทำเกษตร อันดับแรกคือต้องมีระบบน้ำแล้วก็การวางแผนอะไรต้องดีครับไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บมาทำเลยมันก็ไม่ได้ครับต้องศึกษาดูแนวทางจากทางอื่นเหมือนกันนะครับ หลายช่องทางครับ ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็โทรสอบถามเข้ามาได้ครับถ้าสนใจที่ว่าทำเกษตรทำอะไรครับ
โอเคครับผมมาครับคุณลุงวันนี้มาชมสวน วันนี้มารู้สึกเห็นสภาพสวนแล้วลุงรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ก็ ดีใจกับหลานด้วยครับ เพราะเคยไปดูสวนกันอยู่ไปมาอยู่ตลอดครับ ที่ได้ทำขนาดนี้ก็ถือว่าคนรุ่นใหม่ได้ทำขนาดนี้ก็ถือว่า น่าจะประสบผลสำเร็จไปแล้วเกือบ 80 นั่นแหละครับ
อืม
ดีใจด้วยกับหลานด้วยครับ
ครับก็เป็นกำลังใจให้หลานด้วยนะเหมือนกันเนาะตอนนี้สวนคุณลุงมีอะไรบ้างครับ
มีทุกอย่างเหมือนกันเลยครับ มีทั้งมะม่วงมะพร้าวส้มโอละมุด
อืม
ลำไย เกือบทุกอย่างเลยครับ แต่พูด ไม่ถูกมันเยอะ
ครับต้องมาชมสวนเนาะ
ทุกอย่าง ครับต้องไปดูสวน
สำหรับใครที่อยากไปชมของสวนคุณลุงนะครับ สามารถที่จะไปดูได้ไหมครับผม
ดูได้ครับ ยินดีต้อนรับ
ขอเบอร์ติดต่อช่องทางการติดต่อหนะครับผม
0854187180
ครับผมชื่อลุงอะไรครับผม
ชื่อสง่าแต้มทองครับ
นี่ครับผมเคยไปถ่ายสวนลุงน่าจะหลายปีแล้วครับผมน่าจะ2 ปี น่าจะได้ 2-3 ปีครับผม
หลาย3 ปีนะมั้ง ครับแต่เดี๋ยวนี้มันต่างกันเยอะ
ตอนนี้
มีผลไม้ที่ว่าสามารถขายได้กินได้ตลอดทั้งปี
อืม
มะม่วงฝรั่งเป็นหลัก
ครับผม นี่เอาเป็นว่าถ้าใครอยากมาเที่ยวชมก็มาชมได้
ยินดีครับ ยินดีต้อนรับ
ครับผมขอบคุณครับผม
ครับผม